สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ ข่าวทะลุไมค์ ก็บุญรวีมานั่งกับปุกลุกอยู่ตรงนี้ครับ ก็ ท่านก็ฟังได้ก็ทุกวัน และก็มีอะไรต่ออะไรวันนี้หลายก้อหน่อยนะครับ เพราะ มันเป็นวันอังคาร วันนี้วันอังคารใช่ไหมวันอังคาร12กรกฎาคมพุทธศักราช2565วันนี้ขึ้น14ค่ำเดือน8ปีขานครับท่านผู้ชม ไม่ให้เสียเวลาละเลงเต็งตุ้มกันเลยละเอากันอย่างนี้ก็แล้วกัน คืออย่างนี้วันนี้เอางี้ก่อนท่านผู้ชม เอางี้เป็นห่วงพี่น้องประชาชน <coughs> ขอไปนะครับ วันก่อนดูทีวีช่อง3คุณหมออัครพลนายแพทย์อัครพล ผู้อำนวยการโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ ได้เรียกร้องให้ยุติการฉีดวัคซีน ที่โฆษณาชวนเชื่อ แต่ป้องกันอะไรไม่ได้ ก่อนไทยจะล่มสลายเป็นทาสวัคซีนโฆษณาชวนเชื่อจากต่างชาติ คุณหมออัครพลผู้อำนวยการโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ บอกว่าตอนนี้คนฉีดวัคซีน เริ่มทยอยมากกว่าคนติดโควิดอันนี้เป็นคำถามที่ตั้งไว้ ท่านให้สัมภาษณ์ยาวเหยียดเลยครับ มีทีวีหลายช่องออกโดยเฉพาะช่อง3ออกยาว คุณหมอบอกว่าเกือบ 20,000 คน เกือบ 20,000 คนออกมาเตือนคนที่ฉีดแล้ว อย่าฉีดเพิ่มอีก คนที่ยังไม่ฉีดก็ไม่ต้องฉีดฟังเอาไว้ ฟังเอาไว้ผู้ที่ฉีดวัคซีนโปรดเปิดดูคลิปนี้แล้ว หยุด การไปต่อ เข็ม2เข็ม3เข็ม4เข็ม5เข็ม6ก่อนที่จะจบชีวิตในวัยอันควรด้วยตัวคุณเอง แล้วก็มีคลิป ครับผู้สื่อข่าวหลายสำนัก โดยเฉพาะช่อง3ได้ออกยาวเหยียดผมนั่งฟังยาวเลยครับ คือถ้าไม่มีคลิปตัวนี้ มันจะมองเหมือนว่าเป็นเฟกนิวเป็นข่าวปลอมไม่ใช่ข่าวปลอมครับ เป็นข่าวจริงๆซึ่ง นายแพทย์ อาจารย์หมอนายแพทย์อัครพลสุคนธาภิรมย์ ซึ่งท่านเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาล จุฬาลงกรณ์ ได้ออกมาเรียกร้อง เวลานี้ก็มีคนเข้าคิวกันฉีดที่บางซื่อ เข้าคิวกันฉีดผมไม่ว่าแล้วครับ มันก็เป็นเรื่องผลประโยชน์ของใครบางคนที่สั่งซื้อมาแล้วเนี่ย มันเหลือในสต็อก ไม่กี่วันมันก็หมดอายุ ก็จะทำกำไรอะไรกันต่อ โดยเอาประชาชนเป็นหนูตะเภาลองยา ผมบอกตรงๆครับมันสร้างภูมิต้านทานได้ แต่มันมีเอฟเฟกต์มีอะไรมีผลข้างเคียงอะไรบางอย่าง ผมนี่ฉีดมา2เข็มที่โคราชน่ะ ไฟเซอร์ พอหลังจากฉีดแล้ว เฮ้ยเราเป็นอะไรวะ หัวใจเต้นไม่ดีมันเต้นละส่ำมันเต้นอะไรครับเต้นผิดจังหวะใช่ไหม ผมก็ไปหาหมอ หมอก็เอ็กซเรย์ทำเอ็กโคแล้วอะไรแล้ว เสร็จแล้วก็ให้ยามากิน ผมไม่กินยาหรอก ผมคิดว่าผมคงมีปัญหาจากไอ้วัคซีนบ้าบอคอแตกนั่นแหละ สักเดือนหนึ่งหาย เพราะว่าผมรับประทานไอ้เบต้ากลูแคนอยู่ ผมคิดว่าผมมั่นใจ มันก็ไม่มีอะไรวันนี้ก็ดีมันไม่มีปฏิกิริยาอะไรทั้งนั้นแต่ว่ามันสร้างภูมิต้านทานแต่เรามีภูมิต้านทานอยู่แล้วจากธรรมชาติ เปรียบเหมือนเด็กฮะคุณหมออัครพลบอกว่าเหมือนเด็กเห็นไหม เด็กเล็กๆอ่ะน้อยคนนักที่จะป่วยเป็นโควิดส่วนใหญ่เขามีภูมิต้านทานธรรมชาติ ภูมิต้านทานธรรมชาติเป็นภูมิต้านทานดีที่สุดถ้าท่านรับประทานอาหารที่มันสร้างภูมิต้านทานธรรมชาติได้ ผมถึงบอกเหมือนเบต้ากลูแคนมันสร้างภูมิต้านทานธรรมชาติและในขณะเดียวกันมันสร้าง ไมโครฟาสไมโครแฟตที่มัน เขาเรียกเซลล์เพชฌฆาตอะไรที่แปลกปลอมเข้ามาในร่างกายเช่นเชื้อราไวรัสปรสิตมันฆ่าทิ้งหมด อันนี้ไม่ได้โฆษณานะครับแต่ว่ามันพ่วงมากับข่าวนี้ ก็เดี๋ยวผมลืมไม่ใช่อะไรหรอกเพราะวันนี้จะคุยเรื่องใหญ่จะคุยเรื่องใหญ่ จะคุยเรื่องใหญ่ คือมันเป็นสองระบบ ระบบประยุทธ์ กับระบบทักษิณ ระบบทักษิณเนี่ยเขามาจากพี่น้องประชาชนจากระบอบประชาธิปไตยจากคนที่ลงคะแนนให้ และเผอิญพรรคไทยรักไทยมาได้เสียงข้างมากก็ตั้งรัฐบาลพรรคเดียว เหมือนเขาหวังในคราวหน้าเขาจะแลนสไลด์และตั้งรัฐบาลพรรคเดียว ไอ้อย่างเนี้ยมันเป็นปกติในวงการประชาธิปไตย แต่ระบอบประยุทธ์สิมันไม่ปกติ เพราะอำนาจมันไม่ได้มาจากพี่น้องประชาชน หลายคนบอกเฮ้ยทำไมล่ะเขาก็เลือกตั้งการเลือกตั้งไม่ใช่ว่า มันเป็นเครื่องแสดงว่ามันเป็นประชาธิปไตยใช่ไหม การเลือกตั้งคราวที่แล้วเนี่ยหลังจากรัฐธรรมนูญปี 60เนี่ยเลือกตั้ง 62 เนี่ย รู้กันอยู่พรรคที่ได้คะแนนมาอันดับหนึ่งคือเพื่อไทย เพื่อไทยควรจะเป็นรัฐบาลคุณหญิงสุดารัตน์ควรจะเป็นนายกเพราะเขาเป็นแคนดิเดตนายกเบอร์หนึ่ง แต่ มันไม่มีโอกาสเพราะระบอบประยุทธ์ระบอบประยุทธ์มันมีไอ้250 สวไง ก็อย่างที่เรารู้กันอยู่ ฉะนั้นเราจะต้องมีระบอบประชาธิปไตยบ้านเมืองมันถึงจะไปได้ผมพูดมา3 ปีที่แล้ววันนี้ผมนั่งจัดรายการอยู่ รวม3 ปีแล้วครับ พี่น้องประชาชนก็เข้ามาชมเข้ามาดูวันละครึ่งแสนไม่ได้คุยโม้โอ้อวด ผมไม่ได้คุยโม้อวดและเร็วๆนี้ มันก็จะขึ้นหลัก100 ล้านวิวให้ผม เพราะอะไรเพราะความจริงที่ออกมาจากหัวใจผม ผมยืนในระบอบประชาธิปไตย บางครั้งเนี่ยผมบอกว่าใจนิ่งๆผมอาจจะพูดคุณเรื่องของคุณทักษิณคุณโทนี่บ้าง คุยถึงเรื่องนู้นบ้างเรื่องนี้บ้างเรื่องประชาธิปไตยก็เป็นการบอกกันรักดอกจึงหยอกเจ้า เหมือนคุณประยุทธ์ผมก็ไม่ได้มีอะไรส่วนตัวกับท่าน แต่สิ่งที่คาดหวังไว้ก็คือให้กลับตัวกลับใจ ถ้าบ้านเราไม่เป็นประชาธิปไตยมันจะเป็นแบบศรีลังกาเห็นไหม ไล่ประธานาธิบดีวิ่งหัวซุกหัวซุน แล้วบ้านเมืองมันก็ชิบหายวายป่วงสุดท้ายพี่น้องประชาชนเขาไม่ยอม เหมือนกับเลือกตั้งที่ลำปาง วัฒนาสิทธิวังเห็นไหมกลิ้งไม่เป็นท่า พรรคเศรษฐกิจไทยของคุณธรรมนัสสู้เสรีรวมไทยไม่ได้เพราะอะไร เพราะเสรีรวมไทยเนี่ยเขาไม่ได้จ่ายสักบาทเขาไม่มีสตังค์จะจ่ายแต่เขาสู้ด้วยใจที่เป็นระบอบประชาธิปไตย ฉะนั้นผมขอบคุณพี่น้องชาวลำปาง นี่คือจุดเริ่มต้นจุดที่สองจากกรุงเทพที่ชัชชาติได้รับชัยชนะอย่างท่วมท้น และจุดที่สองก็คือจุดที่จังหวัดลำปาง ที่พี่น้องสั่งสอนเผด็จการให้ นี่คือการสั่งสอนให้เผด็จการได้รู้ ให้พรรคที่สืบทอดอำนาจเผด็จการได้รู้ว่าประชาชนคนไทยเขาไม่เอาพวกคุณ เขาไม่เอาพวกคุณ ใครจะแจกเงินล้นฟ้ายังไงคุณแจกไปแต่8 ปีมันเป็น8 ปีที่ขมขื่นเว้ย มัน8 ปีที่ขมขื่นของพี่น้องประชาชน ฉะนั้นการเลือกตั้งเป็นการตบหน้าสั่งสอน สั่งสอนนักการเมืองสั่งสอนพรรคการเมืองสั่งสอนคนแจกเงินแจกกล้วยอะไรก็แล้วแต่ ถ้าเรายังขืนไม่ใจเด็ด ถ้าเรายังขืนไม่จิตใจที่เข้มแข็งเราก็จะแพ้ครับ ฉะนั้น คุณทักษิณบอกว่าอีสู้ครั้งสุดท้ายแน่นอนอายุป่านนั้นแล้ว ผมเองมาทำพรรคการเมืองรวมใจไทยผมก็สู้ครั้งสุดท้ายแล้วแต่พี่น้องประชาชนจะใช้ผมไม่ใช้ไม่เป็นไรครับ ไม่ใช้ไม่เป็นไร นะผมก็ตั้งใจไว้ว่าอย่างนี้จะทำให้สำเร็จจะสำเร็จไม่สำเร็จไม่รู้อยู่ที่พี่น้องประชาชนเพราะยืนอยู่ฝั่งประชาธิปไตยผมเห็นที่บ้านเมืองติดหนี้ติดสินเป็นสิบสิบล้านเนี่ยผมมองไม่ได้ผมเห็นไม่ได้ไม่อยากรับรู้เรื่องนี้เลย นึกถึงภาพลูกหลานในอนาคตเฮ้ยมันจะเป็นยังไงวะนี่ สู้ครั้งสุดท้ายของทักษิณอย่างผมคุยไว้เมื่อวานเนี่ย มันไม่มีทางจะออกพระราชบัญญัตินิรโทษหรอกตอนนี้เสียงของเพื่อไทยมันยังน้อยมันต้องรวมเสียงฝ่ายรัฐฝ่ายค้านให้เยอะฝ่ายที่เป็นประชาธิปไตยให้เยอะกว่านี้มันต้องมีมาเติม มาพรรคเดียวไปไม่รอดพรรคเดียวจะเป็นรัฐบาลคงยากคุณโทนี่ นะ เพื่อไทยจะเป็นพรรคเดียวที่เป็นรัฐบาลคงยากมันต้องมีก้าวไกลมาเติมมันต้องมีเสรีรวมไทยมาเติมและสุดท้ายต้องมีน้องนุชคนสุดท้องอย่างพรรครวมใจไทยของบุญรวีเข้ามาเติม มันถึงจะ ทำให้อะไรอะไรปลอดโปร่ง นี่ผมพูดไว้อย่างนี้ก็แล้วกัน ฉะนั้นการสู้ครั้งสุดท้ายเนี่ยแน่นอนสู้มันมีแพ้มีชนะเขายึด เราก็แพ้เพราะเราไม่มีปืน เราไม่มีปืนเราสู้ด้วยใจเราสู้ด้วยความรู้สึกความเป็นประชาธิปไตย แน่นอนคนแพ้ก็ต้องหนี โทนี่เคยพูดว่าผมมีเครื่องบิน หมายความว่าเขามีเครื่องบินมันเกิดเหตุอะไรขึ้นเขาก็รับอิงขึ้นรับอิงหนีไปได้ นะแต่ผมเนี่ยก็ต้องอยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้ไม่ได้ไปไหนหรอกครับ เพราะเราไม่เป็นปัญญาหนีหรอกครับเพราะเราไม่ได้เป็นผู้นำแต่อิงเนี่ยใจเขาสู้ ใจเขาสู้ นะเหมือนกับคุณทักษิณ คุณทักษิณเป็นนายกอีคิดไหมว่าจะมียึดอำนาจไม่ได้คิด ไปประชุมนิวยอร์กบอกเฮ้ยมันไม่มีใครทำแล้วยุคนี้สมัยนี้แต่มันก็ยังมีทำ เป็นประเทศ สุดท้ายของโลกนะ ที่มีการปฏิวัติยึดอำนาจโดยพลเอกสนธิ แล้วหลังจากนั้นก็ไม่คิดว่ามีใครทำอีก ก็มีคนขึ้นมาเป็นนายกจากพรรคไทยรักไทยและพรรคพลังประชาชนหลายคนไทยรักไทยโดนยุบไปใช่ไหมเสร็จมีคุณสมัครสุนทรเวชสมชาย นะวงศ์สวัสดิ์ แล้วก็ นายกปูยิ่งลักษณ์ ก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นอย่างนั้นบ้านเมืองกำลังไปราบรื่นก็ถูกกล่าวหาว่าทุจริตเรื่องข้าวเรื่องเครื่องอะไรผลสุดท้ายฟ้องไปที่ศาลปกครองกลางศาลปกครองกลางบอกมันไม่ใช่ ไอ้ที่คุณยึดเข้าไปเนี่ยคืนเขาซะ แล้วคืนเขาหรือยังป่านนี้ นี่คือมหากาพย์ซึ่งมันยาวเหยียดมากี่ปีแล้ว20 ปีนะครับตั้งแต่คุณทักษิณเป็นนายกคนมันถึงไม่ลืมไม่ลืมเพราะอะไรเพราะเขาสร้างผลงานอะไรไว้นั่นคือคนที่มาจากระบอบประชาธิปไตยเขาติดหนี้ประชาชน เขานั่งในหัวใจประชาชนเขาไม่นั่งขี่คอประชาชนเหมือนพวกคุณบางคน ฉะนั้นการสู้ครั้งนี้มันก็เป็นสู้ครั้งสุดท้าย หลังจากนี้มันจะไม่มีอีกแล้วมันต้องเป็น new generation คือคนรุ่นใหม่ขึ้นมา คนรุ่นใหม่ขึ้นมา เมื่อการสู้เกิดขึ้นเนี่ยสู้ในระบอบประชาธิปไตยไม่ได้จับปืนจับวุธไปสู้ใครนะครับ เมื่อมีการสู้กันในทางประชาธิปไตยเนี่ย แน่นอนมันมีแพ้มีชนะ เขาก็สู้เอาไอ้บัตร500ขึ้นมาเพื่อเอาเปรียบเขา เอาเปรียบเขาถามว่า ผมได้ประโยชน์ไหมผมได้ประโยชน์ 71,000 ได้สส1คน 70,000 ได้สส1คนหรือ 100,000 คะแนนได้สส1คน พรรคที่เกิดมาอย่างผมก็มีโอกาสได้เปรียบแต่ผมเนี่ย ความรู้สึกผมไม่เห็นด้วยผมยังไงก็ได้ ผมไม่ต้องการเอาเปรียบใคร ถ้าพี่น้องประชาชนรักเราจริงพี่น้องประชาชนอยากใช้ผมมันจะกี่แสนคะแนนต่อสส1คน เขาก็เฮโลสารพามาลงคะแนนให้เรา มันอยู่ที่ใจของคนครับ มันอยู่ที่ใจของคน ฉะนั้น การรับใช้ประชาชนเนี่ยมันอยู่ที่หัวใจครับเหมือนถ้าคุณโทนี่เขามีหัวใจรับใช้ประชาชนคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยเขาสู้ เขาเป็นนักสู้ เขาอยู่ในหัวใจประชาชนเพราะอย่างนี้คะแนนเขาถึงนำตลอดไง ฉะนั้นไม่มีปัญหาหรอกครับการสู้การแพ้การชนะถ้าแพ้ มันก็คือแพ้เขาก็ปกครองบ้านเมืองต่อไปอีก นะแต่ถ้าชนะมันจะเกิดเหตุอะไรขึ้น นะถ้าแพ้เขาไม่แพ้เขา กล้าที่จะ คือหมายความว่าไง หมายความว่าเขาขี้ไว้เต็มกางเกงหมดล่ะ มีโอกาสไหมที่จะมีคดี คดีมันเยอะแยะหมด ฉะนั้นโอกาสที่จะลี้ภัยก็มีสิทธิ์เหมือนกัน ตาว่างโล่มีสิทธิ์ที่จะลี้ภัยเหมือนกันนะครับคุณผู้ฟัง และก็ไอ้สามลุงอ่ะ มันหมดสภาพแล้วอายุเอ่ยสังขารเอ่ย และ ชีวิตสมองต่างๆไม่เปิดรับโลกภายนอกคือหมายความว่ามันยิ่งอยู่ยิ่งพัง ยิ่งอยู่ยิ่งพังจะอยู่ทำไมล่ะครับ ไม่ต้องไปรอการประชุมเอเปกในเดือนพฤศจิกาหรอกครับ ไปก่อนก็ได้ไม่เป็นไร มันยิ่งอยู่ยิ่งพังเพราะดูสิครับสารพัดเลยเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง สารพัดเลยครับ สารพัดปัญหาที่มันก่อเกิดกับประชาชน มันก่อให้เกิดกับประชาชนแล้วบอกว่าจะเดินหน้าไปอีก2 ปีข้างหน้า ยุทธ เตาอังโลเนี่ยเขาอยู่มา8 ปี 8 ปีจะครบ อีกไม่กี่เดือนเนี่ย ผ่านงบประมาณไป12 ครั้ง ใช้เงินไปเท่าไหร่ท่านผู้ชม ใช้เงินไป28-29 ล้าน ใช้เงินไปเกือบ29 ล้าน ล้านล้านนะไม่ใช่ล้านเดี๋ยวเถอะเลือทัวร์ลงผม29 ล้านล้านบาทแต่เศรษฐกิจแม่งสุดเอาสุดเอาสุดเอาทุจริตก็เฟื่องฟู การทุจริตก็เฟื่องฟูซุปเปอร์กู้กู้เก่งครับ แต่บริหารไม่เอาเอาไม่เอาไหน มันก็เลยทำให้ประเทศเนี่ยล้มเหลวทุกด้าน อย่าว่าแต่ขอเวลาอีก2 ปีเลย มันเลย8 ปีมาแล้ว ประเทศไทยภายใต้การนำของยุทธ ภายใต้การนำของยุทธเตาอังโล่เนี่ย แทบทุกเรื่องครับ มันอยู่ในสภาพที่หนี้ล้นประชาชนหนี้ท่วม ซึ่งมันไม่เห็นหนทางไม่เห็นแสงสว่าง ที่จะทำให้บ้านเมืองมันดีขึ้นเลย ผมไม่เห็นแสงสว่างเลยพี่น้องประชาชน แล้วมาดูสิครับ ผมดูข่าววันนี้ มาดูข่าววันนี้ ดูข่าววันนี้ พลังประชารัฐคึก ป้อมนำรถโชว์เมืองชล จะซิลสสภาคตะวันออก 80% ส่วนเพื่อไทยเขาก็โหม เตรียมศึกซักฟอกครับ ศึกซักฟอกก็จะมีกันขึ้นวันที่19 20 21 22ลงมติ23กรกฎาคม แต่สิ่งที่ มันทำให้พี่น้องประชาชนเศร้าหัวใจที่สุด นั่นก็คือ มาอีกแล้วพาดหัวข่าววันนี้ จอขึ้น ค่าไฟนะครับ ยูนิต ละ5 บาท ค่าไฟเพิ่ม ประชาชนร้องจากไม่ได้พาดหัวงี้ไม่ได้ไม่ใช่ลิง ประชาชนร้องเจี๊ยกร้องจากไม่ได้ ประชาชนร้องตายห่าแล้วเว้ย ชิบหายแล้วเว้ย <laughs> แล้วแต่จะพูด ประชาชน ชิบหายแล้วเว้ยอย่างนี้ นี่พูดความเขาเรียกเป็นคำอุทานของพี่น้องประชาชนแล้วแต่ คนทางเหนือเขาบอกเจ๊นเงา เจ๊งบง แล้วแต่คนจะพูด นะ คนกัมพูชาเขาบอก ออดเมียนออดเมียน มันไปไม่ไหวแล้วขึ้นอีกหน่วยละ5 บาทเนี่ย ตายห่าไหม ตู่นั่งกันกระสุนรปภเข้ม <coughs> ขอไปต้อนรับรัฐมนตรีสหรัฐ นั่งรถกันกระสุนแล้วเวลานี้ เอาแบบผู้นำศรีลังกาแล้ว คือคนเขารักจะต้องไปนั่งรถกันกระสุนทำไม ถ้าคนเขารักไม่ต้องไปนั่งรถกันกระสุนครับ สื่ออีกอันหนึ่งเมื่อกี้ผมอ่านจากสื่อข่าวสดครบรสทุกเรื่องนะครับ พลังประชารัฐคึกจ่อขึ้นหน่วยละ5 บาทค่าไฟพุ่ง นะ ไอ้ LPG ขยับอีกประเดิมเดือนกันยา ตุลาพฤศจิกาธันวาสอลากยาวตลอดปี66ครับปีหน้าโอ้ยแม่จะโวยไปถึงปีนู้นเลย น้ำมันแพงมาทำให้กระทบหนักเดลินิวลงข่าวอย่างนี้วันนี้ คนจนช้ำตายทั้งเป็น ขึ้นค่าไฟเป็น5 บาทต่อหน่วย การไฟฟ้าฝ่ายผลิต ที่เขามีกำไรโบนัสแจกกันน่ะคนละเป็นแสนแสนต่อปีเนี่ย บอกต้นทุนแพงติดลบกว่า 80,000 ล้าน ผลิตภัณฑ์นมฮะนมสำหรับลูกหลานทั้งหลายใครที่รับประทานนมเนี่ย ราคามันขึ้นนะ เขาก็จะขยับอีก2 บาท นี่ ตายทั้งเป็น พี่น้องประชาชนตายทั้งเป็น เพราะค่าไฟจะจ่อปรับราคาเป็น5 บาทต่อหน่วยบอกว่าต้นทุนค่าเชื้อเพลิงก๊าซ LPG นำเข้าแพง พุ่งแตะ30 ดอลลาร์ พ่วงปริมาณก๊าซอ่าวไทยไม่ชัดเจน แต่เข้าใจว่าส่งผลกระทบต่อค่าครองชีพของประชาชนแต่การฟ้าฝ่ายผลิตเนี่ยแบกรับต้นทุนไม่ไหวเฮ้ยแล้วทำไมสิ้นปีมันแบ่งโบนัสกันสะดือบวมเลยเว้ย บอกว่าติดลบ 80,000 ไปถึงสิ้นปีประกาศกำไรเว้ยเฮ้ยเยาะเย้ยประชาชนผมเห็นมันกำไรทุกปี กำไรทุกปี นี่คือความทุกข์ของพี่น้องประชาชน เป็นความทุกข์ครั้งยิ่งใหญ่ แล้วไอ้หนี้สินที่บอกว่ากันยาเนี่ย จะหมดไป ให้กระทรวงมหาดไทยดำเนินการเนี่ยมันจะหมดไหมล่ะ มันจะหมดเหรอมันจะหมดเร็วปรูดปราดอย่างนั้นเหรอ หรือมันเป็นอะไรบางอย่าง เป็นการโฆษณาชวนเชื่อให้พี่น้องประชาชนหันไปมอง การต่ออายุของพวกพรรค อนุรักษ์นิยม พวกพรรคอนุรักษ์นิยมพรรคฝ่ายขวาที่เขาต้องการจะยืน ระบอบประยุทธ์ของเขาต่อไป ผมเคยพูดย้อนไปภาวะเศรษฐกิจตั้งแต่ปี 63 ระลอกแรก รัฐบาลแจกครอบครัวละ 5,000 5,000 5,000 3 เดือนแต่ได้ไม่ครบทุกครอบครัว พอมา 64 เนี่ยปี 64 2564 โควิดรอบ 3 จำได้ไหมเมษาเนี่ยปิดแคมป์คนงาน ปิดร้านอาหารปิดโรงงานคนต่างจังหวัด ติดโควิดกลับไปรักษาตัวที่บ้าน เหมือนกับไล่ให้ไปตายที่บ้าน ผมยังจำภาพพวกนี้ได้ ก่อนกันยายนฝนแรงครับ พอมาปลายกันยา ปลายตุลา นี่หมายความว่าเมื่อปีที่แล้ว ฝนตกน้ำท่วม มาดูหนี้สินครัวเรือนของคนไทยเนี่ยมโหฬารนะ90 กว่าเปอร์เซ็นต์ของ GDP ข้าวหอมมะลิข้าวขาวข้าวอะไรต่างๆมันไม่เคยตกต่ำขนาดนี้ ข้าวเปลือกกิโลละ4 บาท5 บาท6 บาท7 บาท ราคาเท่ากับปลากระป๋องนะ ขอไปราคาเท่ากับมาม่าปลาป๋องแพงกว่านี้ ปุ๋ยเคมีแม่งขึ้นพรวด 700-800 ขึ้นเป็น900ขึ้นเป็น 2,000 เกือบ 2,000 บาทเวลานี้ ไม่ว่าจะค่ารถเกี่ยวข้าวไร่ละ 600-700 น้ำมันดีเซลแพงมโหฬารบานระทึก ของแพงขึ้นค่าแรง พี่น้องประชาชนก็ไม่พอใช้แล้วจะเอาเงินมาจากไหน นี่คือความทุกข์ทั้งนั้น เขาถึงบอกว่าเศรษฐกิจ มันพังไง คนจนพุ่ง 100% เราก็กู้เข้ามากู้เข้ามาซุปเปอร์กู้อย่างที่ผมบอกเมื่อกี้นี้ จนดอกเบี้ยวันละ800 ล้านไม่ใช่8 ล้านอย่างที่หลายคน คอมเมนต์มาวันละ800 ล้านนะครับ คนไทยเนี่ย มีรายได้วันละประมาณ150 บาทต่อวันนี่โดยเฉลี่ยนะ นี่ 13-14 ล้านล้านสูงสุดในรอบ18 ปี คนมีรายได้น้อยและคนไม่มีรายได้เวลานี้ตกงาน น่าจะถึง40ล้านคน เพราะมีการทุจริตมโหฬารคอร์รัปชันกันสูง ฝากรัฐบาลก็กู้กู้กู้เราเจ๊งเป็นอันดับหนึ่งของเอเชียผมจะบอกให้ความเหลื่อมล้ำคนจนคนรวยคนโกงมโหฬารบาลาทึกก็แล้วกัน คือฟังแล้วมันน่าเจ็บใจครับ มันน่าทุกข์ใจ ผมไม่ใช่พูดเพื่อที่จะมาใส่ความรัฐบาล แต่สิ่งทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยมันออกมาจากหน่วยงานรัฐอย่างสภาพัฒนาและเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ เขาบอกเขาวิเคราะห์เลยความยากจนความเหลื่อมล้ำความเหลื่อมล้ำตั้งแต่ปี61 6.7 ล้าน นะ 6.7 ล้านนี่เป็นภาพลวงตา รัฐแจกบัตรคนจน เห็นไหม คนถือบัตรคนจนเท่าไหร่ บัตรคนจนมันก็เอามาใช้ ไม่กี่ร้อยมันไม่พอจะซื้ออะไรกินหรอกครับ มันไม่ได้ก่อให้เกิดการจ้างงาน ถ้าคนจนจะลดจริงมันจะต้องมีการจ้างงานมีเงินตราต่างประเทศเข้ามาในรูปการท่องเที่ยวมีการส่งออก ที่สามารถจะสร้างเงินเข้ามาได้ ศรีลังกาเจ๊งเพราะไม่มีรายได้ จากเงินตราต่างประเทศ เวลานี้เงินบาทแม่งร่วงระนาวเลยครับ36 37อาจจะถึง37แล้ววันนี้ก็ได้ GDP ของไทยติดลบนะ 6-7% ต่ำกว่าของ ขนาดสปป.ลาวเขาแย่แล้วเรายังต่ำกว่า นะต่ำกว่าพม่าต่ำกว่าเมียนมาต่ำกว่ากัมพูชาต่ำกว่าเวียดนามเวียดนามไม่ต้องไปเปรียบกับเขาหรอกครับ ไม่ต้องไปเปรียบกับเขา ฟังแล้วเหนื่อยนะครับ ฉะนั้นข่าวที่เห็นวันนี้ มันเป็นข่าวความทุกข์ของประชาชน ค่าไฟขึ้น5 บาทตายแล้ว รายได้ก็ไม่มี คนยากจนเงินเดือนก็ไม่มี อาศัยเงินรัฐ600 700 800นี่คนสูงอายุ นี่ผมมาบ่นให้ฟังฉะนั้นพรรคการเมืองที่ยืนในซีกประชาธิปไตยเนี่ยอย่างเพื่อไทยเสรีรวมไทย หรือก้าวไกลหรือพรรคใหม่ที่กำลังจะเป็นพรรคใหม่อย่าง ของผมเนี่ย คือ รวมใจไทยคือรวมหัวใจคนไทยเอางี้อย่าไปสับกับพรรคกัญชากันเลย <laughs> ใช่ไหม กำลังเกิดคิดว่าน่าจะเป็นเดือนหน้า ก็ต้องประกาศสู้ครั้งสุดท้าย สู้ครั้งสุดท้ายให้เด็กรุ่นใหม่เขาทำหลังจากนั้นให้เด็กรุ่นใหม่ทำเราจะสู้ให้เป็นตัวอย่าง และก็ให้เด็กน้องๆลูกๆหลานๆได้ขึ้นมา ก็ตามเขาไป นะเราเป็นพรรคใหม่ไม่ใช่พรรคเล็กเป็นพรรคใหม่ นะจะบอกว่าเล็กจะใหญ่ยังไม่รู้อนาคต ยังไม่รู้ แต่เวลานี้พี่น้องประชาชนเริ่มเข้าใจระบอบประชาธิปไตย เริ่มเข้าใจจนทำให้เสรีรวมไทยชนะโลด ในการเลือกตั้งซ่อมที่จังหวัดลำปางแทนวัฒนาสิทธิวังแห่งพรรคเศรษฐกิจไทยของผู้กองมนัส อ่ะก็ไปคิดกันว่า ระหว่างสองซีกขอให้สู้กันในกติกาครับ ให้สู้กันในกติกาเรื่องยึดอำนาจกราบแทบเท้าเถอะอย่าทำเลยครับ มันจะทำให้บ้านเมืองลงนรก นะจะทำให้บ้านเมืองลงนรก มันไม่ทำให้บ้านเมืองดีขึ้นหรอกครับท่านผู้ชม อ่ะเลี้ยวมาตรงนี้เป็นห่วงเมื่อกี้คุยเรื่อง ไอ้ฉีดวัคซีนคุยเรื่องนู้นเรื่องนี้ ก็สุขภาพทั้งนั้นแหละเราสร้างสุขภาพ ภูมิต้านทานธรรมชาติดีที่สุด และโดยเฉพาะเบต้ากลูแคนเนี่ยผมคุยทุกวันทุกวันทุกวันมันสร้าง อะไรนะ สร้างเซลล์เพชฌฆาตไว้ฆ่า อะไรที่แปลกปลอมเข้ามาในร่างกาย นะท่านที่เป็นแฟนประจำเบอร์โทรศัพท์ข้างล่างนะตอนนี้โปรโมชั่นมีเหมือนเดิมนะซื้อ4ขวดแถมฟรี1ขวดครับขายได้ทุกวัน หลายท่านก็โทรศัพท์เข้ามาโทรไม่ติดโทรใหม่นะครับทั้ง2หมายเลข add ไลน์เข้ามานะแล้วก็สั่งซื้อเขาได้แต่เขาไม่อ่านไลน์ก็โทรย้ำไป นะอยากจะคุยกับผมใส่เบอร์มาได้นะใส่เบอร์มาได้แต่ในคอมเมนต์อย่าไปใส่เพราะมันเป็น public นะ public มันดูกันได้ทั่วหมดแหละครับแล้วเดี๋ยวจะมีปัญหาเรื่องไอ้พวกหมายเลขโทรศัพท์ซึ่ง ไอ้พวกมิจฉาชีพเอาไปใช้อะอย่างวันเนี้ย ธนาคารไม่รับผิดชอบนะไปสมัครพร้อมเพย์แค่รู้เบอร์ก็รู้ยอดเงินในธนาคารแล้ว อย่ารับสายนะครับและอย่าโทรกลับช่วยกันบอกต่อๆ ผู้ที่รับสายจากหมายเลขโอ้โหยาวเลยต่อไปนี้คือหมายเลขแปลกๆอะนะ ไอ้หมายเลขแปลกๆมันจะดังตื้อครั้งเดียวถ้าท่านรับสายอย่าไปรับนะมิจฉาชีพเยอะ เนี่ยเป็นห่วงเนี่ยเอามาเตือนกันบอกอะเดี๋ยวจะลืมไปซะก่อน นะท่านผู้ชมเอาวันนี้เอาเท่านี้นะครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มาว่ากันใหม่ พูดให้ท่านคิดก็แล้วกัน พูดให้ท่านคิด ความคิดเห็นผมอาจจะไม่ตรงกับท่าน แต่เราไม่เกลียดกันผมบอกแล้วไง ผมไม่เกลียดท่านผมไม่โกรธท่านแต่ท่านอย่าดูถูกดูแคลนผมแค่นั้นเองผมไม่ดูถูกดูแคลนท่าน ท่านเล่นผมแรงผมก็เล่นแรง ท่านขึ้นกูกูขึ้นมึงกับผมผมก็ต้องขึ้นกูขึ้นมึง กับท่านทั้งที่ผมไม่ได้ไปอยากขึ้นกูขึ้นมึงกับแฟนคลับ นะท่านเข้ามาไม่ใช่เป็นแฟนคลับผมแล้วเข้ามาจับผิด เป็นสลิมที่เข้ามา แต่ฟังครับผมก็ต้องวิพากษ์วิจารณ์ไม่ว่าจะเป็นคุณโทนี่ทักษิณหรือใครก็แล้วแต่ ผมมีสิทธิ์วิพากษ์วิจารณ์ แต่ความดีเขาก็มีความไม่ดีเขาก็มีทุกคน ฉะนั้นฟังแล้วนิ่งๆมันเป็นข่าวที่ผม สืบเสาะมาข่าวลึกที่ผมหามาซึ่ง บางคนเขาอาจจะรู้แต่เขาไม่กล้าเสนอข่าว นะแต่ผมเห็นว่ามันพอจะเป็นข่าวได้ มันพอจะทำให้เรานึกถึงภาพในวันข้างหน้าได้ผมก็เอามาเป็นข่าว เอามาวิเคราะห์ให้ท่านฟัง ฉะนั้นการวิเคราะห์ของแต่ละคนเนี่ยผมอาจจะผิดก็ได้ ท่านอาจจะถูกหรือผมอาจจะถูกท่านอาจจะมองในแง่ผิดก็ได้นั่นคือประชาธิปไตย เราความเห็นต่างกันได้มีความเห็นต่างกันได้แต่เราไม่เกลียดกันครับ ลาไปก่อนนะครับจากกระผมบุญรวี ยมจินดาพรุ่งนี้พบกันใหม่สวัสดีครับท่านผู้ชม